สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินทุกคนวันนี้เรา จะมาแบ่งต้นพันธุ์ไผ่หม่าจูนะนี่เป็นกอแม่อายุ9ปี ฟอร์มโตน่าจะโตเต็มที่แหละประมาณนี้ทุกคนนี่ เป็นไผ่ที่ใช้กินหน่อได้แล้วก็ไผ่ใบใหญ่สามารถห่อบ้าจ่างได้นะแล้วก็ลำนี้สามารถใช้งานได้ ตอนนี้เรามี100ต้นทุกคน ประมาณเนาะจริงๆแล้วจะเอาลงปลูกเองแต่ว่าถามกันมาเยอะมากฉะนั้นเดี๋ยวแบ่งขายก่อน ขึ้นไปดูข้างบนเลยเห็นยอดยังไล่ขึ้นไปดูข้างบนหน่อย
อืม
โอเค ประมาณนี้ถ้าใคร สนใจจะปลูกไผ่หม่าจูหรือไผ่หวานอ่างขาง ก็สอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ทุกคน มีจำนวนจำกัดเพราะว่าชุดใหม่ ต้อง รอ <laughs> สูงมากแต่เรามีแปลงต้นพันธุ์อยู่เนาะมีแปลงต้นพันธุ์อยู่ตอนนี้เป็นลำเป็นกอแม่เพื่อให้ดูตัวอย่างว่าเนี่ยขนาดประมาณนี้ นี่หนอ ไง มาดูใกล้ๆหน่อยสิ
เอา
ไม่เดินเลย
เอาก็ไม่พูด
เนี่ยดูลำ
นี่ดูต้นนี้
นี่หนอ
หน่อใหญ่มาก
นี่หนอนี่ โอ้เดี๋ยว
ดูอุ้มอุ้ม
อุ้ยฝนตก
อุ้ยฝนตก
นี่ดูหนอประมาณนี้ มีแค่100ต้นนะตอนนี้นะเพราะว่าถ้ารอชุดใหม่อีกประมาณ2เดือนเลย